ลุ่มขวัญเจ้าไปในฝุ่มเฟื่อยน้ำขวัญเจ้าไปหน้าถ้ำหน้าห้อมขวัญเจ้าหลงลงปองทางมา กายขึ้นมาสามือนี้วันนี้ยาอยู่นาน ว่ามาเยอะขวัญเด้อ ขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย
สามารถพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดและประชาชนในพื้นที่
ชาวอำเภอกุดชุมได้จัดงานบุญคูณลานที่ ใหญ่โตขนาดนี้ ก็เป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจ
สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และนี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ขอเชิญพี่น้องร่วมงานแห่งบุญคูณลานของชาวอีสานแห่งกุดชุมเมืองยโสธร มาเถิดพี่น้องมาชมวิถีอีสานเชิญมาร่วมงานประเพณีของชาวกุดชุม และขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวอีสานทั้งพ้อง มาโฮมตองหนอตุ้ม พี่ มาไปเบิ่งของดี เมืองกุดชุมเด้อหมู่เจ้า เฮาสร้างดอกร่วมกัน เชิญแวะมากินข้าว แลงง่ายเศร้า คำหรือสิเลาะเล่นน้ำเศร้าห้อนอ่างกกกุง เมืองกุดชุม เดินทางพุ่น ให้ไปเบิ่งดอกงามลาย เชิญทั้งหญิงและชาย ที่ผ่านไกล ให้มาเออเยี่ยม ให้แวะเวียน จังมือบาน เออ โอ้ยเดนอมาพบพ่อหลายปีเธอหนึ่งมาเว้าถึงสารนอเทือนี้ของดีกุดชุมแต่งเป็นกลุ่มหลายกลุ่มหลายอันสารพันความสุขเบิ่งเด้อซุ้มเจ้า ที่เบ้าเป็นแบบลำเพลินสารวาละเบินหัวใจอีหลี ถ้ำพระนั้นเป็นของดีงามอีหลีคือภูหินปูนสุดยอดแหล่งธรรมชาติสวยงามสะอาดน้ำตกนางนอนเบิ่งแล้วเป็นตาสะออนเบิ่งแล้วเป็นตาสะออนได้มาพักผ่อนแล้วจะสุขใจ ทางไกลๆเชิญไปมาแวมาแลผู้ข่อยสาวน้อยกุดชุมไปเป็นภูมิทางไฟเขาเขียวเหลียวลงสายทะลาผัดมาเย็นจอยผู้มาพริกและผู้ทำซิมอากาศดีภูเขาเรียงรายโด่งดังและแซ่บกว่าใครขาดไม่ได้ลูกชิ้นกุดชุม